ความสูงด้วยนะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะและวิตามินดีที่ใส่เข้ามาให้นะคะ ก็คือช่วยให้การดูดซึมแคลเซียมเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าเรากินแคลเซียมเข้าไป กินแบบ เพียวๆนะคะ ไม่มีวิตามินเนี่ยไม่มีวิตามินดีเนี่ยก็จะทำให้การดูดซึมแคลเซียมไปใช้เนี่ยไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ รวมไปถึงตัวนะคะสังกะสีที่ใส่เข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ค่ะ ร่างกายของคนเรานะคะ สามารถสังเคราะห์วิตามินได้บางตัวนะ แต่ไม่สามารถสังเคราะห์แร่ธาตุได้เลยสักตัว แร่ธาตุเราต้องเติมมาจากข้างนอกค่ะ วันนี้คุณหมอเติมนะคะ ตัวแร่ธาตุสังกะสีกับทองแดงให้ด้วย สังกะสีที่ไม่ใช่มุงหลังคาบ้านนะคะ เป็นสังกะสีแร่ธาตุนะคะ อันนี้เอาไปนะคะ ดูแลในเรื่องของ ภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะ ตัวสังกะสีเขาจะกระตุ้นนะคะ การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยนะคะเสริมเข้าไปนะคะ 3 องค์เนี้ย